สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse Pro ครับวันนี้เรามีโอกาสมานำเสนอรีวิวแบบละเอียดของรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนเฝ้ารอ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla ซึ่งเป็นซีดานคอมแพคที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก วันนี้จะพาทุกท่านไปสัมผัสทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาประเมินในไทยกันครับเพื่อให้คุณเห็นภาพครบถ้วนที่สุดก่อนตัดสินใจ วันนี้เจาะแบบเต็มเต็มเลยครับ เมื่อมองจากภายนอกของซีดาน สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla ทันทีที่เห็นต้องบอกว่าสไตล์ถูกออกแบบมาให้ดูทันสมัยและทรงพลังมากขึ้นครับ เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกับไฟหน้าเลดและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูมีมิติและดูเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ ช่วงด้านข้างตัวรถมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น มีขอบล้อที่ดูใหญ่ขึ้นและออกแบบให้โล่งขึ้น ล้อแม็กและยางที่ให้มาช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพร้อมใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางได้ดีด้านท้ายตัวรถก็มีการดีไซน์ใหม่ไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้เรียวและต่อเนื่อง พร้อมกับตัวถังที่ให้ความรู้สึกว่ามีความกว้างและมั่นคงขึ้น ทุกองค์ประกอบภายนอกชี้ชัดว่าโคโรล่ารุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่รถเพื่อใช้งานทั่วไป แต่ถูกพัฒนาให้ดูดี และมีความพร้อมสำหรับผู้ที่อยากได้รถที่ครบทุกด้าน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารก็จะพบความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจครับภายในของ Corolla สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดเรื่องวัสดุและการตกแต่ง ที่สำคัญผู้ขับขี่และผู้โดยสารจะรู้สึกได้ถึงคุณภาพที่มากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี สำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง ด้านหน้าปัดและคอนโซลกลางมีการตกแต่งแบบโมเดิร์น มีออปชันหน้าจอดิจิทัลที่เริ่มเป็นมาตรฐานในรุ่นสูงขึ้น โดยรุ่น เอ็กซ์ เอส อี จะได้หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว สำหรับคลัสเตอร์มาตรวัดดิจิทัล ในขณะที่รุ่น แอล อี เอส อี ก็จะได้หน้าจอดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วเป็นมาตรฐานระบบ Infotainment รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ด้านความสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แม้จะเป็นซีดานคอมแพคแต่ Corolla สองพันยี่สิบหก ยังให้ความรู้สึกว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่น่าพอใจ ทั้งพื้นที่ขาและพื้นที่เหนือศีรษะซึ่งทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางนอกเมือง เราไปถึงสมรรถนะของ Corolla สองพันยี่สิบหก กันครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของรีวิวนี้ สำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ Dynamic Force ที่ติดตั้งในรุ่นเครื่องยนต์ทั่วไป ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าและแรงบิดประมาณ ประมาณ สองร้อยห้า นิวตันเมตร โดยใช้เกียร์ ซี วี ที ส่งกำลังไปยังล้อหน้าในแง่ของอัตราประหยัดน้ำมัน Toyota ระบุว่าอาจทำได้ถึงประมาณ สามสิบห้า ไมล์ต่อแกลลอนรวม ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ลิตรขึ้นไปสำหรับรุ่นเบนซินซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับรถซีดานคอมแพคนอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดอยู่ในสายผลิตภัณฑ์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสุทธิรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า ซึ่งเน้นความประหยัดมากขึ้นโดยมีตัวเลขประหยัดน้ำมันถึงประมาณ ห้าสิบ ไมล์ต่อแกลลอนรวม ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กิโลเมตร ลิตร ในด้านการขับขี่จริงผู้ใช้หลายคนรีวิวว่า Corolla สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกนุ่มนวลในเมืองขณะเดียวกันบังคับควบคุมได้มั่นคงเมื่อวิ่งทางยาว ช่วงล่างและพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงให้มีความตรง และตอบสนอง มากขึ้นสิ่งนี้ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจ แม้จะไม่ใช่รถสปอร์ตเต็มตัวแต่ก็ให้ความรู้สึกว่า พร้อมใช้งานในหลายสถานการณ์ อีกด้านที่สำคัญคือ ความปลอดภัย ซึ่ง Toyota จัดเต็มในรุ่นนี้ครับเพราะ Corolla สองพันยี่สิบหก มีชุดระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส ที่ทันสมัยเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและเตือนรถข้ามทางด้านหลัง ในบางตลาด ซึ่งในสหรัฐอเมริการะบุว่าฟีเจอร์ Blind Spot Monitor พร้อมระบบเตือนรถข้ามด้านหลังได้กลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นแล้ว โดยเมื่อพิจารณาจากความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota และประวัติของ Corolla ที่อยู่ยาวนานหลายทศวรรษก็ทำให้ผู้ใช้สามารถวางใจได้ในด้านการใช้งานระยะยาว มาถึงเรื่อง ราคา กันครับสำหรับรุ่นนำเข้าหรือในตลาดต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริการาคาจะแนะนำเริ่มต้นที่ประมาณ ยู เอส สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สำหรับรุ่น แอล อี เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ยังไม่รวมค่าขนส่งและภาษีประเทศต่างๆ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยอย่างหยาบๆตามอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบัน สมมุติประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ประมาณ สามสิบหก บาท ก็ได้ราว แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปอย่างไรก็ดีสำหรับประเทศไทยราคาจริงจะสูงกว่านี้มากเพราะมีภาษีนำเข้า และต้นทุนต่างประเทศแปลเป็นไทยชุดอุปกรณ์พิเศษหรือรุ่นไฮบริดอาจสูงกว่านี้อีกหลายแสนบาทผมแนะนำให้คาดการณ์อย่างระมัดระวัง เพราะยังไม่มีราคาท้องถิ่นที่เปิดเผยอย่างชัดเจนในไทยสำหรับรุ่น สองพันยี่สิบหก Corolla ณ ขณะนี้ พูดถึงภาพรวมแล้วผมคิดว่า สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla คือรถที่ ครบเครื่อง มากขึ้นในทุกมิติครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและเดินทางออกนอกเมือง Corolla รุ่นนี้ให้ความรู้สึกทันสมัยทั้งดีไซน์ ภายในสมรรถนะและความสามารถด้านประหยัดพลังงานได้ดีเยี่ยม ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota ก็ช่วยเสริมภาพให้เหมาะสำหรับการใช้งานในระยะยาว ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่อยากได้รถที่ใช้งานได้อย่าง สมดุล ไม่สุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป แต่ก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ แม้ว่าสมรรถนะเบนซินจะดีแต่ถ้าคุณคาดหวังการขับขี่แบบสปอร์ตจัดจ้าน Corolla รุ่นนี้อาจยังไม่ใช่ตัวจริงในรถสปอร์ต แต่อย่าสับสนว่ามันไม่ดีนะครับ มันดีแต่ถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานแบบอเนกประสงค์มากกว่า นอกจากนี้ถ้ารุ่นไฮบริดหรืออุปกรณ์พิเศษในไทยมีราคาสูงเกินไป อาจจะต้องพิจารณาเรื่องงบประมาณกับความคุ้มค่าโดยรวมให้ดี ผมแนะนำให้รอช่วงเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย เพื่อดูราคาและโปรโมชั่นจากตัวแทนจำหน่าย เพราะบางครั้งออปชั่นและการรับประกันในไทยอาจแตกต่างจากตลาดนอกประเทศ